สวัสดีจ้า พบกับเฮาช่องแม่น้องเกรซ channel นะจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกคนนะจ๊ะเนาะ ทั้งใหม่นะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะจ้า มื้อนี้แม่น้องเกรซก็พาเข้าป่าหาหน่อไม้ไร่นะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามื้อแลงนี่สิเป็นบุญประจำปีนะจ้า บุญนั่นเดือน 9 เดือน 10 เดือน 9 ก็เป็นบุญห่อข้าวประดับดินนะจ๊ะเนาะ หาหน่อไม้ไปใส่ห่อข้าวแล้วจ้า จ้า ไปลุ้นนำกันแล้วจ้า
เด็ดตัวนอสั่นบ่ มันน้อย เออ ไปไป ได้ทำตาจะดังแล้วนะ มาก็เลยพอดีเลย ปั้นมาหน่อย นี่จ้า มันก็อยากขึ้นเหี่ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะ วุ้นหน่อต่ำก็มีอยู่สองหน่อล่างน่ะ ก็ปั้นได้ ขี้ยากนะ
เอาสองอันนะ นี่นะจ้า โอ้ย จ้า จ้า โอ้ย อ่อนๆ เลย สวยๆ เลยจ้า พี่ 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 หน่อสั้นก็มีนะ นี่จ้า โอ้ย จ้า จ้า หน่อหนึ่ง
หน่อ
ใส่ โอ้ เดี๋ยว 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 เห็ดผีเบื่อ อ้าว นี่จ้า หน่อหนึ่ง จ้า สามหน่อแล้วจ้า นี่นะจ้า หน่องามๆ เลยจ้า โอ้ย โอ้ย นี่จ้า อู้ หน่อใหญ่ๆ เลยจ้า เพราะว่ามันเป็นมื้อบุญเนาะจ้า บ้านประเพณีภาคอีสานนะจ้า ปีหนึ่งน่ะมีสองเทื่อนะจ้าเนาะ เดือน 9 กับเดือน 10 จ้า เพิ่นสิห่อข้าว ห่อข้าวให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะจ้าเนาะ ให้บรรพบุรุษของเฮา ให้อีพ่ออีแม่เฮาที่เพิ่นตายไปแล้วนะจ้าเนาะ เฮ็ดบุญให้เพิ่น แถวภาคอีสานนี่จ้า สิเฮ็ดแบบนี้จ้า ประจำปีจ้า ปีหนึ่งนะมีสองเทื่อ เดือน 9 ก็เก้าห่อนะจ้า เฮ็ดห่อใส่ห่อใบตองกล้วย เดือน 10 ก็ 10 ห่อจ้า เดี๋ยวน้องเกดสิถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าเนาะ ตอนไปยายข้าวจ้า ยายอยู่ประมาณตี 3 หรือตี 4 นี่แหละจ้า พระเพิ่นสิตีกลองเนาะจ้าเนาะ ตีกลองแล้วเฮาก็เอาข้าวลงไป ไปยายไว้ตามคันฮั้วจ้า ก็เอิ้นเพิ่นมาเอานะจ้า เอิ้นอีพ่ออีแม่เฮาพุ้นละ ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะจ้าเนาะ โอ้โห หมุนหมุนหมุน หมุนป่า หมุนป่าไป หก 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 อุ้ย นี่นะจ้า หน่อเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่นะจ้า เหลือเลือกเขาแล้ว นี่จ้า หน่อหนึ่ง ว้า อ้าว นี่จ้า โอ้ย งามๆ เลยจ้า สามหน่อเลยจ้าก่อนเนี่ย ปูนทางใน
อ๋อ เห็นแล้วบ่
เอาเลย เอาเลย หักเลย หักเลย เออ ปูนจ้า หน่อทางในอีกหน่อหนึ่ง อื้อหือ เดี๋ยวจะไปอันนี้นะ
โอ้ย
แต่พอเพิ่นบ่เอานะจ๊ะ หน่อไม้มันนั่นกระแพง ไปฟันเบิ่งนะจ๊ะ ไปซ่อมเบิ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่นเอาได้ หน่อนี่อีก หน่อนี่ก็เน่าอีก โอ้ย มีหน่อสั้นหน่อหนึ่งอยู่ เอาได้บ่เนาะ หน่อสั้นนะ โอ้ย นี่จ้า นี่นะจ้า คือบ่เข้ามาก่อนนี่นะเนี่ย นี่ล่ะหน่อนี่ โอ้ย มนมนจ้ะ มนมน อุ้ย ฟ้าฮ้องอีกแล้ว โอ้ย หน่อเน่าบ่หน่อเนี่ย หน่อแมงจ้ะ มันเป็นหน่อแมง มื้อนี้ก็ตกหมดมื้อแล้วจ้ะ ฝนนะ รอบเช้านะ จ้า สองหน่อเนี่ย เดี๋ยวจะไปส่อมเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ้า อีกหน่อหนึ่งนะจ้า โอ้ จ้า หน่อนี่ก็สิซ่อมนะ สั้นได้ซ่อมแน่ ฟันนั่งฟันนะ มาหมุนกับน้องแม่น้องเกดจ้าพี่น้อง หมุนป่าหน่อไม้ไร่นำกันจ้า โอ้ย หน่อนี่ ข้างในนี่นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้าเนาะนี่ เอ้ย นี่จ้า หน่อไม้ไร่เนี่ยมันอยากเป็นมดจ้ะ มดงาม เต็มหนึ่งเลยกัดมือเฮานะจ๊ะเนาะ ผู้แพ้ก็บวมมันเลยจ้ะ เอามาใส่ถุงมือป้องกันนะ กัดจนคันจนนั่นๆ พุ้นละจ้ะ จะมดงาม จ้า หน่อหนึ่งจ้า นี่จ้า อุ้ย นี่หน่อไม้อันนั้นบ่ คือดังแกะยังเป็นตัวคือหน่อไม้มัน เด้หน่อนี่ หน่อนี่จ้า นี่จ้า หน่อหนึ่ง นี่จ้าเนาะ สี่หน่อแล้วจ้า นี่จ้า เอาดีดเนาะ นี่จ้า หน่อข้างในอยู่นะจ๊ะเนาะ
กระเพง
ตั้งกระเป๋า นี่ละจ้ะเนาะ คลิปหาหน่อไม้เฮามื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละจ้ะ พอแล้วเนาะจ้า ส่ำนี้ก็ได้ พอได้ไปปันพี่ปันน้องเพิ่นใส่ห่อข้าวนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ได้จ้า พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า